เนี่ย องค์แรกพ่อขุนรามคำแหงในสมัยสุโขทัย องค์ที่สองพระนเรศวรมหาราชที่ถือหอกนี่ ยุคอยุธยา แล้วก็สมเด็จพระนารายณ์องค์ที่สามก็ยุคอยุธยาสมเด็จพระนารายณ์ในยุคที่ ต่างชาติเข้ามาทำสัมพันธไมตรี
อ๋อ
ต่างชาติเริ่มเข้ามา
สินทักษิณ
ในยุคนี้ แล้วก็พระเจ้าตากสินยุคที่กู้เอกกู้กรุงศรีอยุธยาแล้วก็มาตั้ง อยู่ที่กรุงธนบุรี
อ๋อสู้กับพวกพม่าเหรอ
เออแล้วก็มาถึงยุคของ รัชกาลที่หนึ่งของรัตนโกสินทร์พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
อ๋อ ยอดฟ้าจุฬาโลก
เนี่ยเป็นยุคที่ เปลี่ยนมาอยู่ที่กรุงเทพ
สร้างกรุงเทพ
และนี่
จากธนบุรีมากรุงเทพ
พระจอมเกล้ารัชกาลที่สี่ แล้วก็พระจุลจอมรัชกาลที่ห้า
อืมเขามีแค่ถึงห้า
ที่รุ่ง เอ่อรุ่งเรืองที่สุดเนี่ย
แล้วจากหกเจ็ดแปดไม่มีละเก้า
เออ